Action.
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กูละงึด
สวัสดีครับ ผมกุ๊กตัวกลมอารมณ์ดีนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราจิ๊กโก๋ คุยเพลง กูละงึด On Tour นะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม รองวิทย์และเพื่อน มอบอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมตัดผม กิจกรรมดนตรี นันทนาการแล้วก็เตะฟุตบอล เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน บนดอยเรามีดาวอยู่ไกล พงไพมีนกกระเมอ มงเย้าละก็เรียกมูเซอ อีก็ลีซออาคา เป็นไทยแล้วก็ทุกหมู่เหล่า เทียมเท่าพื้นดินแผ่นฟ้า ยะการยะให้ยะนา ลูกเต้าก็ส่งเข้าโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน เราเช่งเรียนเก่งฉลาด เปลืองปานกระโตเต้หนุ่ม เอาของดอยเราไปขายที่ลุ่ม ของดอยเราไปขายที่ลุ่ม มอเตอร์ไซค์ขี่ไปในเมือง มอเตอร์ไซค์ละขี่ไปในเมือง มอเตอร์ไซค์แล้วเราเช่งเก่าเก่าใครเราจะคิดว่ามันวิ่งได้ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้าย เอาไฟฉายแล้วมาคำเท่าแทน บางคนหน้ามันก็ไม่มี บางคนหลังก็จะหวังว่าจะมี ไม่มีแล้วมันก็เป็นผลดี ผลดีแล้วต้องไปติดที่โคน เบาะนั่งละเอียงหอยนั่งโหน เวลาจะติดแค่กระตุกแค่กระตุก กระตุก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 แล้วมันก็ติด กระตุกจนติดแล้ววิ่งไปติดไฟแดง ไฟแดงมี10 ดีกว่าปีหน้าก็อาจจะได้10 โทเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลองโอ้โห โอ้โหโอ้โหต้องขอใบขับขี่เราเชงเป็นคนปราดเปรื่องรู้เรื่องใบไม้อย่างดีแต่ใบละไอ้นายสิบตรีว่าใบขับขี่มันเป็นยังไงเป็นยังไงละไอ้ใบขับขี่บอกหน่อยสิว่าต้นเป็นยังไงเป็นยังไงละไอ้ต้นขับขี่บอกหน่อยสิจะเก็บใบมาฝาก มอเตอร์ไซค์แล้วเราเช่งเก่าเก่าใครเราจะคิดว่ามันวิ่งได้ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายเอาไฟฉายแล้วบักคำเท่าแทนบางคนหน้ามันก็ไม่มี บางคนหลังก็จะหวังว่าจะมี ไม่มีแล้วมันก็เป็นผลดี ผลดีแล้วก็ไปติดขี้โคลนเบาะนั่งละเอียงหอยนั่งโหนเวลาจะติดแค่กระตุกแค่กระตุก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 แล้วมันก็ติดกระตุกจนติดแล้ววิ่งไปติดไฟแดง ไฟแดงมี10 ปีกว่าปีหน้าก็อาจจะได้10 โทเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลองโอ้โห โอ้โหโอ้โหต้องขอใบขับขี่เราเชงเป็นคนปราดเปรื่องรู้เรื่องใบไม้อย่างดีแต่ใบละไอ้นายสิบตรีว่าใบขับขี่มันเป็นยังไงเป็นยังไงละไอ้ใบขับขี่บอกหน่อยสิว่าต้นเป็นยังไงเป็นยังไงละไอ้ต้นขับขี่บอกหน่อยสิจะเก็บใบมาฝากเป็นยังไงละไอ้ใบขับขี่บอกหน่อยสิว่าต้นเป็นยังไงเป็นยังไงละไอ้ต้นขับขี่บอกหน่อยสิจะเก็บใบมาฝาก
ครับก็วันนี้นะก็สดชื่นมื่นตา ชื่นใจมีความสุขกันนะฮะเด็กๆก็ได้รับทั้งของแจกของรางวัล ทำกิจกรรมโอ้สนุกสนานครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานมาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็แน่นอนครับในเดือนหน้านะฮะ แจ้งคิวมาแล้วว่าวันพุธที่ 19 นะครับ ที่อำเภอคอนบุรี แต่จะเป็นโรงเรียนอะไร เดี๋ยวเรามาคอยติดตามความคืบหน้ากันนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ นะฮะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ น้ำดื่ม iFace นะฮะน้ำดื่มคุณภาพราคาติดดิน นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงวอลเทิง Advertising นะครับที่ สนับสนุนรายการของเรานะฮะอย่างดี โดยเฉพาะใครที่อยากจะลงสื่อโฆษณารถแห่วอลเทิง Advertising ครับ ผลิตสื่อครบวงจร รวมไปถึงกาแฟอะไรที่บ่งบอก ความเป็นคุณ กาแฟอะไรที่คุณทานแล้วคุณฟินกับชีวิต ฟินกับรสชาติของกาแฟต้อง บอสกาแฟเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใครที่ชมรายการจิ๊กโก๋คุยเพลงกูละงึดนะฮะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยกันละกัน พบกัน EP หน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จิ๊กโก๋คุยเพลง
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กู ละงึด